ธัญกรคลองผาจบ 2 วันเป็นผู้นำร่วมกับภานุพลพิทยรัตน์10 อันเดอร์ เยทัดอ่องวันแรกเป็นผู้นำร่วมนะครับวันที่2ขยับน้อยหน่อยเลยโดนแซง นิรันดร์แซ่อึ้งอยู่ที่7 อันเดอร์เท่ากับทันวิสิทธิ์ออมสินสุดที่7คูรัตนพิสาร ณัฐพงษ์พุทธาณัฐพงษ์รัชธรนี่ก็นำร่วมกับเยทัดอ่องวันแรกนะครับ และแน่นอนนะครับ ออลไทยแลนด์ก็ได้ประโยชน์เช่นกันเพราะมีจำนวนแมตช์เพิ่มเวลาไปคุยกับ Official World Golf Ranking Committee ก็แสดงให้เห็นครับว่าถึงจะเป็น co-sanction แต่แมตช์ไม่น้อยลงมีแต่เพิ่มขึ้นนะครับ
อยากให้นักกอล์ฟ
ภานุพล2เบอร์ดี้1โบกี้นะครับไปออกโบกี้หลุม7มาครับ โปรมะพร้าว โคโค่ โคโค่ โอ้โหโคโค่เกือบ chip in มาหลุมยาก ณัฐพงษ์พุทธา
ดูดิพี่ของแท้ว่ะ เยี่ยมพี่
ก็เป็นพาสามยาวหน่อยนะครับ187หลาแต่ว่าพรม ถ้ายืนเล็งแบบนี้แสดงว่าเห็นลาย ร้ายสุดครับโอ้โหเห็นลายด้วย ที่นี่มันเนินไม่ใหญ่ไม่เหมือนบางกอกกอล์ฟคลับครับอันนี้แต่ว่ามันจะมีเนินเล็กๆเล็กๆอยู่ three shot hole ก็ถ้า on ระยะน่าสนใจก็เบอร์ดี้ได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ธัญกร เยี่ยมมาก86หลา เยแทดออง นี่แทงครับแทงแทง เอาอยู่ครับ พีทีนะครับเชียร์โปรโจ๊กเหมือนกันเยแทดออง เยแทดออง โอ้โหใช้ได้ครับ ณัฐพงษ์พุทธาผู้นำร่วม นี่มาแล้วครับณัฐพงษ์พุทธาธรรมดาที่ไหนครับ ฐานพิสิทธิ์ออมสินช็อต3ตกน้ำนะครับช็อตแรก ฐานพิสิทธิ์ที่ตกมีนิดเดียวครับ โอ้โหเก่งมากครับ แล้วครับ สุดที่7สุดที่7 9 under สุดที่7คูรัตนพิสารเพิ่งเบอร์ดี้หลุม11มาสุดที่7โอ้โหเกือบลงครับ กองเชียร์มาเรื่อยๆไม่เป็นไรน้ำยังไม่ต้องมา ฝนหยุดก่อนชั่วคราวนะครับเป็น กำลังใจให้ผู้ที่ประสบภัยตอนนี้นะครับก็ขอให้ น้ำลดแล้วก็ผ่านพ้นทุกอย่างไปเร็วๆนะครับ เหยียดแทรองหนึ่งออนแต่ไกลหน่อย โอ้ยเกือบลงครับ เหยียดแทรอง เยแทดออง โอ้โห งามจริงครับ แบงค์สุดที่เจตคูรัตนพิสาร ต้องเคาะ195แม่ออกมาได้ครับเสียงไม่มีโดนกรอกแกรกอะไรเลยสักอย่างครับ โอ้โหใช้ได้เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากๆ189ครับเยแทดออง อ้าวโอ้โหเป็นไงนะครับอันนี้เป็นอย่างไรล่ะครับอันนี้ ธัญกรครับพัดเบอร์ดี้ แก้ไขมาดีสุดยอดโอ้โหเกือบเบอร์ดี้ครับแม่ แพรบ มาสายชุดสายฟ้าครับ โอ้โหเป็นไงล่ะครับแม่เข้าเป้าธัญกรครองผา เพชรสดมปีนี้ถือว่ากลับมาเล่นโอเคขึ้น หลังจากที่ปรับหลายๆอย่างไปสดมแก้วกาญจนาครับ เบอร์ดี้ปิดท้ายครับ เอาละครับอยู่ที่8 under ถ้ากองเชียร์สดมนะครับ โอ้โหเฉียบขาดครับเฉียบขาดเจ้าตัวร้องโฮเลยครับ โอเคครับ11หลาครับ มะพร้าว นี่จบต่ำๆ สุด สุด ถ้าพัดลงนี่จบอีเวนพาวันนี้นะครับชาคริตแก้วศรีปราด โอเคครับ โอ้โหลงจนได้ครับ พานุพลพิทยารัตน์ โอ้โหปักอยู่เลยครับ สุดที่7แล้วครับมีโอกาสขึ้นมาเป็น11 under โอเคครับนิรันดร์จบ6 under นะครับวันนี้ตีเกินไป1นะครับสตาร์ทจาก7 under par โอเคครับเบอร์ดี้ครับสุดที่7จบ11 under ครับเป็นที่2เดี่ยวพรุ่งนี้ออกกลุ่มสุดท้ายแน่นอนนะครับ เป็น three shot hole ทุกคนนะครับตี3 on มันต้องโดนมาดีต้องไกลจริงแดนไทยครับสู้ไปอยู่ข้างกรีนะครับแต่3 on แบบนี้ก็ได้ครับโอ้โหการันตีเบอร์ดี้ สุดยอดเลยครับมะพร้าว